ค่ะ ก็จากที่เป็นข่าวว่าเอ่อ เอ่อเมียเก่าภรรยาเก่าของคุณศรรามนะคะ คุณกุ้งพลอยเนี่ยก็คือเหมือนได้ฟ้องกลับศรรามว่าไม่ได้ฟ้องกลับฟ้องเลยแหละจ้ะอืมว่าว่าคือเหมือนแบบไอ อยากขอสิทธิในการเลี้ยงดูลูกประมาณว่าคือประมาณเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็คือต้องขอขอดูแลลูกด้วย แล้วก็ช่วงปิดเทอมให้มาอยู่กับลูกด้วยอะไรเงี้ยเออจริงๆในจุดกฎข้อนี้เนี่ยนะอ่ามันเป็นสิ่งที่พึงมีอยู่แล้วนะสำหรับในการหย่าที่ต่างประเทศนะ เออเพราะว่าแบบหลังหย่ากันเอาสังเกตดิเสาร์อาทิตย์ปิดเทอมต้องต้องคือคนเป็นแม่ถ้าสมมติไม่ได้สิทธิในการเลี้ยงดูลูกนะแต่ปกติแล้วเนี่ยนะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับทองเยาวราชเนี่ยนะ <laughs> เปอร์เซ็นต์น่ะลูกเนี่ยจะต้องได้อยู่กับแม่แต่อย่างเนี้ยก็อย่างว่าศาลจะต้องมองดูว่ามีแบบคนไหนที่มีสามารถที่จะหาเงินดูแลลูกได้มากกว่าอะไรเงี้ยดังนั้นผู้หญิงจะเออควรหางานทำนะจะอย่าไปคิดว่าเอออ่าสามีเลี้ยงอะไรเงี้ยก็จริงแต่คือแบบเปิดกิจกรกิจการอะไรเงี้ยคอยมีเนี่ยเพราะอ่ามีมีรายได้ด้วยเพราะว่าอันนี้พูดถึงในกรณีสมมุติถ้ามีอะไรเกิดขึ้นแบบทะเลาะกันขึ้นมาแล้วเขาจะดูว่าคนไหนหาเงินได้นะจ๊ะอืมแล้วเขาก็จะให้สิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกซึ่งอย่างศรรามเนี้ยก็หาได้มากกว่ากุ้งพลอยก็ก็ได้ได้ดูไปแต่ทีนี้คือแบบกุ้งจริงๆก็น่าสงสารนะพี่เจก็ว่าแบบสงสารกุ้งพลอยเนาะก็คือติ๊ก Big Brother เนี่ยเนาะเขาก็ไปเปลี่ยนชื่อใหม่ไงอะไรเงี้ยว่าคือแบบ เอ่อว่าก็ว่าคือแบบเหมือนเขามันมันแบบ จริงๆคนจะดีกันนะน่าสงสารอ่ะดูหลายคู่ดิเขาเลิกกันไปเขาก็ยังดีๆกันอ่ะก็เห็นว่าดีกันไปพักนึงแล้วอ่ะเนาะก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอีกอะไรเงี้ยก็คือเหมือนก็ ก็แบบศรรามไอเขาก็ว่าคือเหมือน กุ้งกุ้งก็บอกว่าแบบเหมือนเอ่อหาว่าเขาจะไปทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆเจ๊ว่า มันก็ศรรามก็เคยเอาลูกลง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 สื่อวิดีโอเหมือนกันนะเนาะลงลงอินเทอร์เน็ตทั่วๆไปอะไรเงี้ยอืมจริงๆมันก็แบ่งๆกันไปอ่ะเจ๊ว่านะเพราะจริงๆก็ก็จริงๆเขาก็ผิดแหละแต่จริงๆสิ่งที่ เขาก็อาจจะไม่ใช่เป็นแม่ที่อาจจะแบบอะไรก็มันมีคนเราไม่ perfect กันเนาะแต่เขาก็เป็นแม่อ่ะจริงๆก็น่าสงสารเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆศรรามก็มีแม่เหมือนกันนะเนาะเพราะว่าก็สงสารเขาอ่ะอืมคนเรามันก็คิดถึงลูกนะอืมอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะทำผิดพลาดไปอะไรเงี้ยก็ให้เขาเจอหน่อยก็ดีอะไรเงี้ยก็คือก็จะเข้าใจว่ากลัวแบบได้อิทธิพลที่ไม่ดีหรืออะไรอย่างงี้ขึ้นมาก็เลยเป็นห่วงลูกเนาะแต่แบบ อืมต้องเข้าใจว่า มันก็ดีขึ้นต่อ พัฒนาการลูกนะเขาก็ก็คุยกันไปสิปรับปรุงตัวกันไปว่าเออเนี่ยถ้าเกิดเรื่องนี้อีกนะจะไม่ได้เจอลูกหรือเนี้ยหันหน้าเข้าคุยกันอะไรอย่างเงี้ยอืมเพราะว่าสงสารน้องวิจิเป็นคนน่ารักมากเลยนะอืมเท่าที่เห็นแล้วก็เขาก็เหมือนแบบเออเขาจะได้แบบดู happy ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืมเขาก็ happy อยู่แต่ มันลูกมันเด็กอะเชื่อไหมว่าเจ๊ก็มีลูกอะลูกมันจะถามหาแม่รู้ป่ะเขาไม่น้ำตาไหลมั้งหรอวะ ขนาดเจ๊ไม่ได้หย่ากับผัวนะ บางทีผู้สามีไปทำงาน ลูกถามคุณแม่ปะปะคุณพ่อไปไหน เอออะไรเงี้ยก็บอกอ๋อคุณพ่อไปทำงานลูกเดี๋ยวก็ป๊าก็มาอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเออก็มาคิดดูนี่ถ้าสมมติเป็นบางแบบบางคนกรณีเอ้า กินกาแฟมาหกซะงั้นอ่ะปิดนี้เพื่อจะไม่เห็น ในบางคนในกรณีที่แบบว่าเออเขาหย่ากันอะไรเงี้ยเออแล้วเขาจะทำยังไงดูหลายคนนะเขาก็ยังจะแบบใช่ป่ะดูดูฟลุกอ่ะอันนี้ก็ไม่ได้จะมาว่าอะไรเขานะแต่พูดถึงว่าไม่ได้ว่าเออมาเปรียบเทียบหรืออะไรเงี้ยแต่แบบมันก็เพื่อให้ดีขึ้นน่ะชีวิตคนเราแบบบางทีติก็เพื่อก่อเนาะอะไรเงี้ยแบบอ่าฟลุกเนี่ยก็คืออันนี้เก่งมากนะฟลุกเนี่ย คือนางทำได้ไงเนี่ย <laughs> หมายถึงว่าท่านทำได้ไงเนี่ยสามารถที่จะอ่าแบบ อ่า คือสามีใช่ไหมคือ คือแบบต่างคนต่างไปมีคนใหม่แล้วก็ยังจะเอามาเที่ยวด้วยกันได้ต่างประเทศด้วยกันได้เพื่อลูกอันนี้สุดๆนะ เอออะไรเงี้ยก็หวังว่าคงจะคดีคงจบได้ดีแหละอะไรเงี้ยก็แต่มันก็ขึ้นฟ้องขึ้นขึ้นลงขึ้นศาลไปอะเพราะว่าแบบเหมือน ก็ศรรามเขาก็ไม่ยอมอะไรเงี้ยกุ้งพลอยก็อยากดูเจอลูกมากขึ้นอะไรเงี้ยก็หาว่าแบบเหมือนลูกไปทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยก็แชร์กันไปอะไรกันไปเนอะอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้แม่เลี้ยงเดี่ยวก็เยอะขึ้นอะไรเงี้ยก็อย่างที่เจบอกคือรักใครคือเดี๋ยวนี้ในโลกปัจจุบันเนี่ยมันอันนี้ไม่ได้จะว่าใครนะคือพูดถึงบางคนนึกขึ้นนึกขึ้นได้ แบบอ่ามันไวมากอะเธอไวยิ่งกว่า แปดจี อะนะเช่น อ่าคืออ่ะเจออ่ะไปถ่ายดูตาม Facebook คนที่สวยเว้ยแอดคำขอไปจ้าแอดปุ๊บเขารับปั๊บอ่ะสเต็ป กดไลค์รัวๆรัวๆๆๆๆแปดหมื่นภาพตรงที่เป็นอ่ารูปเขาอะไรอย่างงี้เออเจ๊ก็เจอก็มีคนจีบประมาณนี้ไม่รู้ scam หรือ scam หรืออาจจะชอบจริงหรือชอบเล่นแล้วก็บอกฮูอะไรอย่างเงี้ยเออก็มาอย่างงี้เป็น step แล้วเสร็จแล้วก็เข้าไปพอถ้าสมมติเขาพอพอพอเสร็จก็จะเข้าไปว่าสวัสดีครับทักครับ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือพอทักกันไวก็อ่าแล้วเดี๋ยวนี้นะสมัยนี้คุยกันไม่กี่คำเจ๊ก็งงเหมือนกันนะคือเจ๊แต่งงานแล้วก็บางทีก็แบบเออไหนลอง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 ดูมันจะมาไม้ไหนอะไรเงี้ยอืมแบบคือเดี๋ยวนี้ไม่ต้องคุยนานนะคนนัดกันเจอเลยเหรองงแล้วก็ไม่ได้ไปคุยอะไรกับมันมากนะก็คือจะแบบว่าเออสวัสดีค่ะอะไรเงี้ยอืมเออรูปสวยจังไว้ไปกินข้าวกันครับอ่ะ เฮ้ยเธออย่างนี้ก็ได้หรือมันไวไปเด้อเออจะพูดปาร์ตไปไปไปรษณีย์จ๋าไปถึงไหนอะเออสาวจ๋าจริงๆสมัยเนี้ยดีมากเลยที่แบบพยายามแบบไม่ต้องไปแต่งกับใครก็ได้นะถ้าไม่หาถ้ามันมาหาไม่ดีเนี่ยเอออยู่คนคนเดียวไปเลยอะไรเธอหนึ่ง step แรกนี่ก็คือเจอนี่ก็คือแบบไวไปอยู่แล้วสอง นัดกินข้าวนี่ปกติต้องคุยกันก่อนไหม กว่าจะไปเจอโรคจิตหรือเปล่าบางคนเห็นป่ะนัดเจอแล้วก็ไปหาเขาเลยแล้วเขาเป็นโรคจิตอะเขาไปขังไปอะไรอย่างเงี้ยสมัยนี้ก็เยอะแยะใช่ป่ะก็จะไม่ได้ว่าผู้ชายเนี่ยผู้หญิงก็มีอะไรเงี้ยเออนัดกินข้าวอะไรเนี่ยไวแล้วก็พอเจอกันครั้งแรกก็ไปเลยนะแบบมีอะไรเขาไปเลยอย่างเงี้ย มันไวอะไรได้มาง่ายมันก็เสียไปง่ายก็จริงบางคนบอกว่าก็เจอครั้งแรกก็อยู่มาสิบปีสิบปีก็เออก็ เออก็เธอโชคดีไงก็เจ๊ป่ะแต่จริงๆคนเราก็ทำให้มันดีที่สุดอืมก็เหมือนบางคนแบบ เพื่อนก็แบบอย่างงั้นอย่างงั้นก็แบบหนังสือมันต้องเรียนแล้วเอ้ยคนไม่เรียนก็มีโอกาสประสบความสำเร็จมันต้องไปเรียนมาแล้วหนังสืออ่ะอืมมันต้องทำตัวเป็นคนดีแล้วเฮ้ยแบบอะไรเงี้ยมันจะมีเฮ้ยตลอดไม่ได้นะเว้ยเอออะไรเงี้ยก็ฝากไว้คิดกันไปเนาะอืมสงสารอะไรเงี้ยสมัยนี้ก็ไม่จำเป็นเธอในเมื่อมันแบบอ่ะอันนี้ที่พูดเนี่ยก็เพื่อแบบว่า ติดเพื่อก่อไปอะไรเงี้ยคืออย่าไปแบบไวปุ๊ดปรัดอะไรมากไปไปมีอะไรเขาไวอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วยังพอยังไม่พออีกพอพอสมมติอ่ะถ้าสมมติจะแต่งกันไวนะ หลังแต่งก็ควรจะแบบเจ็ดปีอะไรอย่างเงี้ยหรือห้าปีเออค่อยมีลูกจะบอกเขาบอกโอ๊ย เธอจะไปยุ่งกับเรื่องเรื่องอะไรกับชาวบ้านเขาอ้าว แล้วชาวบ้านยุ่งอะไรกับเรื่องฉันนะฉันจะพูดก็นี่มันเป็นสิทธิบุคคลฉันจะพูด ไม่ใช่คือเอาจริงๆจะมาพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้นะเพราะว่าสมัยเนี้ยที่แบบว่าชีวิตดูมีหลายอย่างผิดพลาดกันเยอะเพราะว่าเราก็ไม่เชื่อคนไม่เชื่อใครเลยอ่ะฉันเก่งฉันเลิศอะไรเงี้ยก็ต้องให้โลกสอนในที่สุดก็คือมาเจอเป็นบทเรียนบางครั้งมันใช้ใช้เงินซื้อหมายความว่าใช้ราคาที่ซื้อมาแพงมากแล้วก็ไม่สามารถกลับไปได้นะจริงๆคนติเอ่อมันก็บางทีก็ฟังไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมแบบก็นั่นแหละจ้ะฝากไว้คิด